ก็คลิปนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ แค่จะมาทดสอบอะไรเล็กๆน้อยๆเฉยๆเนาะก็คือจะมาลองทดสอบเฉยๆว่าเจ้าอิจิโกะขาวเนี่ย หรือว่าเจ้าอิจิโกะที่เป็นตัว secret ที่เราเคยทำคลิปไปเนี่ย มันเป็นตัวฟาร์ม damage ดีจริง ๆ หรือเปล่าแค่นั้นเองนะ ซึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับการฟาร์ม damage ในวันนี้ก็คือเจ้าเพนนั่นเองนะอ้าวเบอร์อีกแล้วอย่างที่รู้กันนะว่าในอัปเดตต่อไปเนี่ยเพนมีขั้น EVO นะ เราเลยจะมาลองฟาร์ม damage เจ้าเพนกันดูนะ ซึ่งทีมที่เราใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะมีเจ้า ตัวแรกก็จะเป็นเจ้าฮาชิรามะนั่นเองนะ เพราะว่าพี่แกมี category เป็นบวก damage Ninja Warrior หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ stat ก็เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นเจ้าเพนนะ ซึ่งเจ้าเพนเนี่ยเป็นผู้โชคดีของคลิปนี้นะ ก็จะได้เป็นเรื่อง buff Ninja Warrior ของ category leader ฮาชิรามะนั่นเองนะ แล้วก็ตอนนี้พี่แกมี damage สะสมอยู่ที่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะ แล้วก็มีค่ารวมๆเป็นประมาณนี้นะ ก็ตัวต่อไปจะเป็นเจ้า ก็เป็นโกโจนะ ไม่มีอะไรเยอะนะ เอามาหยุดเวลาเฉยๆแล้วก็ทำการ slow buff อะไรพวกนั้นเฉยๆนะ เออ ซึ่ง stat ก็เป็นประมาณนี้นะ ถือว่าค่อนข้างสวยนะสำหรับโกโจเนี่ย แล้วก็ต่อไปเป็นเจ้า ก็จะเป็นเจ้าชินจิกรอบทองหรือว่า ยู อาร์ plus plus นั่นเองนะ ซึ่งเจ้าชินจิเนี่ยเอามาเพื่อโคลนมอนกับอามี buff ย้อนเฉยๆนะ ก็ stat ประมาณนี้นะ เออ ต่อไปก็จะเป็นเจ้ากิลกาเมสนั่นเองนะทำการ evo ขึ้นหนึ่งขั้นนะ stat ก็เป็นประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากกิลกาเมสเอาไว้ใช้ skill ตอน late game แค่นั้นแหละ แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นน้องไอนั่นเองนะ ก็เซตทีมแรกประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะทดสอบทีมนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยเอาอิจิโกะมาใส่นะ ก็เดี๋ยวเข้าเกมไปแล้วกันอ้อลืมบอกไปนะ เดี๋ยวเราจะตัดไปให้ดูช่วงท้ายๆเกมไปแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงต้นมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะเออ มาเดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยตอนนี้แบบว่าถึงช่วง late game แล้วใกล้ๆ late game แล้ว wave สามสิบกว่าๆอ่ะฮะ มีมอนเริ่มหลุดละ เตรียมกดโกโจฮึบเอาโกโจเสร็จแล้วก็กดชินจิต่อเลย อืม อืม เพลงมาหรือเปล่าไม่รู้ เพลงมาหรือเปล่าไม่รู้ โอเค โอเค เดี๋ยวรอกดกิลกาเมสต่อเลยปึ๊บ โอเค เดี๋ยวดูความเท่ของพี่กันหน่อยดิ อืม เออ นั่นแหละ โอเค หมดละ <laughs> หมดมุกละ wave สี่สิบสองพอดี ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับเซตนี้ มาไหนเช็คหน่อยซิว่าเพนตอนนี้ damage ไปเท่าไหร่แล้ว โอเค ตอนนี้เพน damage จะอยู่ที่ประมาณ ห้า billion ห้าจุดสามหนึ่ง billion นะ ก็ตอนแรกอยู่ที่ประมาณ หกแสนนะ เราขอตีจาก หกแสน เป็นศูนย์แล้วกัน ตีเป็นกลมๆแล้วนะ เออ ก็เอาง่ายๆนะ เซตนี้ทำ damage เพนประมาณที่ สี่ถึงห้า billion นั่นเองนะสำหรับเซตนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้เซตของอิจิโกะกันนะ ซึ่งจริงๆ จะบอกว่าเซตก็ไม่ถูกนะ เราแค่เปลี่ยนเจ้าชินจิเป็นอิจิโกะเฉยๆนะ อิจิโกะขาวปุ๊บ โอเค เปลี่ยนแค่นี้นะ ก็คือทีมจะคล้ายๆเดิมนะ เอาแค่ชินจิออกแล้วก็ใส่เป็นเจ้าอิจิโกะขาวแทนนะ ซึ่งเจ้าอิจิโกะเนี่ยก็ stat เป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือประมาณนี้เลยนะ แต่ยังไม่ได้ใส่ดาวนะ เออ ซึ่งเจ้าอิจิโกะเนี่ยมันมี passive เป็นไว้เนาะอย่างที่รู้ก็จะทำให้ enemy ได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ enemy เดินช้าลงนั่นเองนะ ไปทดสอบกันเลย โอเค ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเราจะเล่นแบบเดิมเลยเนาะ ก็แค่เปลี่ยนเจ้าชินจิเป็นอิจิโกะเฉยนะ ตำแหน่งของเจ้าชินจิตอนแรกเราวางไว้ตรงข้างๆฮาชิรามะนะ แล้วก็จะมาวางเจ้าอิจิโกะไว้ตรงนี้นั่นเองเนาะ ปุ๊บสี่ตัวเลยนะ แล้วเราก็จะทำการปรับเจ้าอิจิโกะเป็น strong แล้วก็อัพให้ตันทั้งสี่ตัวเลยนะ เออ มาถึงช่วง late game ของเจ้าอิจิโกะแล้ว จากที่เห็นนะเจ้าอิจิโกะเนี่ยจะถึงช่วง late game อะเร็วกว่าของเจ้าชินจิเนาะ เพราะว่าชินจิอะเหมือนจะมีเป็นย้อนด้วยไง แต่เจ้าอิจิโกะมันไม่ได้มีเนาะ และจากที่เห็นเนี่ยเจ้า damage ฮาชิรามะเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างน้อยนะ เออ คือเอาง่ายๆอิจิโกะมันแย่ง damage นะ โอเคก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็แค่ฮิวอาหารไป อ่า เริ่มมีมอนหลุดแล้ว เริ่มมีมอนหลุดแล้ว เตรียมกดโกโจ โอเค กดละโหแต่เสียงฮาชิรามะโคตรดัง เฮ้ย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  เอาเชี่ยพลาด โอ้ จบแล้วอนาคิน เอาจริงๆป้าเมื่อกี้คือพลาดจัดเลยอะคือพลาดสองอย่างเว้ย คือเรายังอัพฮาชิรามะไม่ตัน กับพลาดเรื่องของการกด skill ของกิลกาเมสนั่นเองนะ ถามว่ามันสรุปได้ไหม ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวขอลองดู damage ของเจ้าเพนก่อน โอเค ตอนนี้เพนก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหนึ่งสอง billion นะ คือตอนแรกมันอยู่ที่ประมาณ ห้า ใช่ไหม แล้วตอนนี้ตีมาเป็น แปด แปด บี ตอนของชินจิอ่ะจะบวกประมาณ สี่ห้า billion แต่อันนี้เราก็คือแบบมันพลาดที่กดกิลกาเมสไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นเราอาขอบวกไปอีกสองแล้วกัน ก็จะประมาณห้า ก็คือเอาง่ายๆนะ พอๆกันนะ คืออันนี้เราแบบไม่ได้ทดสอบแบบจริงจังขนาดนั้นนะ แล้วก็มีเรื่องของการพลาดที่กด skill ไม่ทันด้วยนะ เออ เพราะฉะนั้น มันก็จะพอๆกันแหละมั้งไม่รู้ว่ะแต่ส่วนตัวเราชอบเล่นของชินจิมากกว่านะ เพราะว่าชินจิอ่ะมันมีเรื่องของ passive ย้อน แล้วก็มันสามารถดึงเรื่องของ wave ได้นานกว่าเจ้าอิจิโกะนั่นเองนะ เออ ส่วนตัวชอบเล่นทีมนี้มากกว่านะ ก็มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยแล้วกันนะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการทดสอบนะ อาจจะไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่เอาง่ายๆก็คือมันได้ damage พอๆกันนั่นเองนะ ก็โอเคนะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว bye.